อ่ะ The Commentator
นี่
ครับผม
ว่าไงครับ
เห็นตัวเลขแล้วเนี่ยโอ้โหทิ้งห่างนะ
คะแนนมานี่โอ้โห
เฮ้ยผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับลองไปดูย้อนเมื่อปีการเลือกตั้งอบจ.ราชบุรีเมื่อปี 63นะ
63 ใช่ไหม
อ่าใช่
เออ
ผมบอกเฮ้ยจริงๆพวกส้มมาเนี่ย
อืม
ไอ้ คือขออนุญาตใช้คำนี้กันนะ
โอเค
ไอ้พวกนี้แสบจริงนะ
อืม
อืม
คือพูดจริงว่าถ้าส้มมาแล้วเนี่ยสร้างความปั่นป่วนให้บ้านใหญ่เขาต้องรวมตัวกันขนาดเนี้ย
อ๋อ
อืม
ต้องบอกว่าถ้ามันไม่แสบจริงเนี่ยมันทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย
เออ
อันนี้ต้องเอาหลักคิดก่อนนะ
ฮะ
คือแน่นอนอะพอบ้านใหญ่เขารวมตัวกันในสนามเลือกอบจ.เนี่ย
อืม
ผมเล่าอะไรให้ฟังเลยนะ
โอเค
การเลือกตั้งอบจ.เนี่ยนะฮะมันมีความพิเศษอยู่เรื่องหนึ่ง
อืม
ก็คือว่าคนที่เขาลงนายก เนี่ยนะครับพรรคเนี่ยเขาไม่ได้มาช่วยเรื่องทรัพยากร
อืม
อืม
นะครับเป็นเรื่องของเจ้าตัวแท้ๆ
ครับ
ล้วนๆ
อืม
อืม
นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับใครที่เป็นตระกูลนักการเมืองเก่านะครับเป็นบ้านใหญ่เก่าและสามารถที่จะเจรจาประนีประนอม นะครับรวมเขาเรียกว่า แบ่งสรรนะครับปันส่วนนะครับตกลงกันลงตัวกับบ้านใหญ่หลังอื่นเนี่ยนะครับว่าเฮ้ยเราอย่ามาฟาดกันเองเลย
อืม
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 ถ้าฟาดกันเองแล้วเดี๋ยวพวกส้มจะมากิน
อ๋อ
อืม
นะครับเพราะนั้นถ้าเจรจากันแบบนี้ได้ นะครับแล้วก็มี backup ทางการเมืองเป็น backup ให้นะครับก็แน่นอนว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยนะครับมันก็จะออกมาไม่ต่างจากที่เราเห็นแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนก่อนนะว่าพวกสีส้มนะครับอันนี้ในมุมของผมนะคุณเอกคุณออก
อืม อืม
ครับ
ผมเนี่ยโคตรดีใจ
อืม
อืม
เพราะปี 63เนี่ยนะครับคะแนนคนที่ได้ที่2เนี่ยห่างจากพี่ตุ้ยเนี่ยนะครับพี่ตุ้ยได้เท่าไหร่
คิดด้วย ใช่ห่างเป็น
240,000 นะครับ
อืมใช่
แสนอ่ะ
ถูกคนได้ที่2ได้
เออ
70,000 ครับ
74,000 ตอนนั้น
7 3 21
โอ้
สามเท่า
ห่างกันนะ 3เท่าตัว
หลุดลุย หลุด
เออ
เพราะนั้นผมถึงบอกว่าคุณหวุนเนี่ยนะครับ
ลุยเออ
ผมว่าเนี่ยพวกสีส้มเนี่ยมาได้แตะหลักแสนเนี่ยผมต้องบอกว่าเนี่ยทำให้บ้านใหญ่เขาเหงื่อตกแล้ว
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าเราดูจากปี 63เนี่ยเป็นเกณฑ์เลยนะฮะตอนนั้นคะแนนห่างกัน3เท่า
ครับ
อืม
นะครับนี่ยังนับไม่จบนะ ขึ้นหลักแสนแล้ว
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่านะครับ FC สีส้มที่บอกว่าเฮ้ยเลือกอะไรนะกาก้าวไกลประเทศไทยเปลี่ยนแน่เนี่ย
อืม
อันนี้ก็เป็นจุดที่พิสูจน์ได้
ครับ
อืม
ว่าเปลี่ยนแน่ๆ
อืม
นะครับคือวันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขั้นคำว่าเปลี่ยนคือได้รับ ชัยชนะในการเลือกนายกอบจ.
อ่า
อืม
แต่ที่แน่ๆที่ผมเห็นมานะ ไม่มีแม้แต่อบจ.เดียวที่แบบขอโทษนะกูจะนอนมาแบบเมื่อก่อน
ครับ
อืม
กูจะแบบกูไม่ต้องทำอะไรก็นอนมากันแบบเมื่อก่อนจัดหัวกันได้อะไรกันได้แต่ตอนนี้เนี่ยทุกอบจ.นะครับโดยเฉพาะที่มีพวกสีส้มลงแข่งในนามพรรคจริงๆนะ
อ่าชนะแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย อ่า ครับ
อืม
ลงแข่งในนามพรรคเนี่ยผมเห็นปาดเหงื่อทุกคน นะครับ
อ่า
อืม
ปัดนี่ไงคือสิ่งที่มันสร้างความเปลี่ยนแปลง นะครับแล้วผมก็เชื่อว่านะครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดเราได้เลือกอย่างนี้กันไปบ่อยๆนะครับผมเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงมาแน่
ครับ
แล้วผมคิดไปไกลกว่านั้นอีกนะ
อืม
คุณเอกคุณออก
อืม
เราลองคิดดูว่านะขนาดพวกสีส้มลงนะแล้วตำแหน่งอบจ.ซึ่งเป็นหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นนะ
อืม
ยังเหงื่อตกกันขนาดนี้คำว่าเหงื่อตกคือโอเคแหละครับคะแนนน่ะช่วงเนี่ยมันดูเหมือนห่างประมาณสัก
อืม
40,000 กับ 50,000 ใช่ไหมเอ๊ะคุณนี่เป็นนักยกน้ำหนักเหรอ
ต้องดมยา
ฮะ
มีดมยาดมด้วย
ดมแล้วฮะ
โดบโดบโดบ
2 ชั่วโมงแล้วเหนื่อยแล้ว
อาคราวนี้ต่อ
เออ
อ่า
เราลองคิดดูว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะครับปี 2570 หรือว่าวันนี้นะถ้าเกิดพวกสีส้ม
อืม
เป็นรัฐบาล
ครับ
ครับ
แล้วบอกประเทศไทยจะเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย โอ้โหคุณเอ้ยผมบอกเลยนะประเทศไทยไม่เหมือนเดิมจริงๆ
อืม
จริงๆ
โอเค
เริ่มที่เกาะภูเก็ตเนี่ย
นึกภาพออกอะ
เอ้าลองเปลี่ยนจากเลือกนายกอบจ.ภูเก็ตนะมาเป็นเลือกผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตแบบผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ย
เป็นเรื่องผู้ว่า
อืม
ผมรับรองว่าโอ้โหซีด งานนี้เราประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
อ่า
อืม
แน่ๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้จุดที่มันสร้างความเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ผมจะเรียนว่าถ้าใครเคยอ่านอะไรล่ะทฤษฎีของอะไรนะคาร์ล มาร์กใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
มันจะมี quote อยู่อันนึงบอกว่าการเปลี่ยนแปลงในเชิงปริมาณนะครับถ้าสะสมมากๆเข้ามันก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในเชิงคุณภาพ
ครับ
ผมเชื่อว่าไอ้สิ่งที่นะครับพรรคสีส้มเนี่ยนะครับรวมถึงสนามอบจ.ด้วยเนี่ย
อืม
เก็บชัยชนะ แบบนี้มามันอาจจะ
อืม
อืม
ยังไม่ถึงขั้นเป็นนายกได้แต่ถ้าเราดูสัดส่วนคะแนนเนี่ยอันนี้เราปฏิเสธไม่ได้แน่ๆว่ามันเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อ4
ครับ อืม
ปีที่แล้วซึ่งตอนนั้นพี่ตุ้ยเนี่ยนอนมา
อืม
เพราะชนะตั้ง3เท่าตัวนะครับ
อืม
ครับสบายสบาย
240,000 ต่อ 70,000 แต่รอบนี้ต้องบอกว่าสูสีกว่าเดิมเยอะ
อืม
นะครับถ้าเราดูช่วงนะซึ่งวันนี้มันห่างกันอยู่ประมาณสัก
อืม
50,000
ฮะ
นะครับจากเดิมมันห่างกันเป็นแสนกว่า
ครับ
อืม
นะครับผมว่ามันก็น่าพอใจนะในแง่ของการเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศการเลือกตั้งสนามท้องถิ่นที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดราชบุรีในวันนี้
อืม
ครับ